เอ๊ะ
อ๋อนายถอดหัวแล้วเหรอ นายอยากเห็นตัวเราเปล่าว่าเป็นไง ตัวเราเป็น ตัวเราเป็น
เป็น
อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้อย่าง
ว้า
อะไร
โดใจไปกินนั้น
เงินนายมีอยู่เท่าไหร่ เอาไหมหมด
เรามีอยู่ศูนย์บาท
เหรอ เราจะทับมันนี่นาย
เตอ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 
อืม
เฮ้ย อันนี้ร้อยยี่สิบเจ็ดนี่หว่า
นายมีตังค์อยู่แสนหนึ่ง
ทำไมนายยักษ์คอผู้ได้อะ ปากนายค้างอะระวังแมลงวันเข้านะ
ไม่ปะเราเราเป็นชาวร้อน ตอนนี้มันจะสงกรานต์กูเลยร้อน ไม่ใช่ร็อกแต่
การอะไรเนี่ยฝนตกจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ร้อน
ร้อนที่ไหนอยู่ในขั้วโลกเหนือ
ร้อน
เนี่ยอยู่บนน้ำแข็งเนี่ยเป็นชาวเอสกิโมเนี่ย
แต่กูไม่มีบ้านเป็นอัจฉริยะกูมีบ้านเป็นดิน
โอ้
ตายเองเลย
พี่ยังไม่ตายเดี๋ยว
อ๋อเหรอ
ก็เรายังไม่ใส่หัวไอ้นั่นน่ะ อ้าวเฮ้ยเฟล
อ๋อไม่หายไป ไม่หายไปไหนแล้วอะ โอ้โหบอผ่าไม่เป็นเพื่อนเลย
อืม
เออ ลาก่อนนายไปสู่สุคติแล้ว ลาก่อน
เฮ้ย ฉันมีเดดลิงเกอร์น่ะนะอยู่ทางนี้เฟ้ย
ลาก่อน อ๋อแล้วทำไมออกมาจากในบ้านวะ เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะให้นะอ่าไฟแกนาย วินกอร์เดียมเลยดิโอซ่า นายลองกด อี เพื่อดูตัวในนายของนายว่านายมีไฟอยู่หรือเปล่า
มีอ่ะทำไมอ่ะ
หรือเปล่าล่ะเราให้ไฟไปแล้ว
อ๋อเหรอ
จะ แต่จริงๆผมก็ให้ไปนะ พี่ตองไม่ได้หาเองสักอย่างเลย
เอ๊ะ เฟลอีกแล้วเนี่ยเฟลอีกรอบแล้วเนี่ย
ไม่ได้ฟิวตัดคลิป
โอ้โห